ดีใจค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ แม่กับพ่อไปรับพี่เขามาแล้ว พี่นิวเทียนทักทายน้องหน่อยลูก เอ้ยสัมภาระลูกอีลาก็ได้เนาะลูกเนาะไอพี่นิวเทียนทักแล้ว ทักทายน้องมาด้วยลูก เอ้ยอยู่ไม่เป็นเฮ้ยเกินเกินหมาไปหรือเปล่าคะเกินหมาไปหรือเปล่าคะทักทายน้องลูกทักทายน้อง โอ้ยโดดน่ะนะดูขาน้อยกระโดดน่ะ อ่ะนั่งพิงหอมพ่อหน่อย นี่เขาจะหอมกันค่ะ เอาหอม หอมนายเขาอยากหอม หอมพ่อจ้า เขาชอบหอมเอ้ยแม่ยังนะ อย่ามาเหล่แม่นะ แม่ยังจ้าเอ้ยแม่ยังจ้าแม่ยอมอยู่อุ้ยคนนี้ล่ะ คนนี้ล่ะเขา พ่อกับแม่ไปรับพี่หนูเทียนมาค่ะ คนนี้ล่ะเฮ้ยคนนี้ดีใจคนนี้เอาขออีกแล้วคนเนี้ยคนนี้เอาเอากันหลากคันหลากค่ะเพื่อนๆคันหลากคันหลากเฮ้ยเฮ้ยคนนี้คันหลากเอ้ยอีหลาแม่นี่ก็ได้ เอ้ย อีหลาอีหลาอวบกำลังพอดีนะคะ เพื่อนๆไม่ได้อ้วนเนาะ <laughs> น้องมาอวบกำลังพอดีค่ะ ไม่ได้อ้วนนะคะเพื่อนๆน้องมาอวบน้องมาดีใจ เอาความดีใจมาฝากเพื่อนๆจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ เอา ว่าไปว่ามา ไม่อยากกินแล้วเหรออย่านะ อย่าบอกนะว่าจะกินรอกินข้าวก่อนลูก สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ้าขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายพูดคุยให้กำลังใจน้องพริ้งน้องมานะคะ น้องพริ้งน้องมากลับไปทุกบ้านค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ ลูกลูกทำไมทำอย่างนั้น